กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน SRDG กับเกมที่มีชื่อว่า Sifu นะผมก็เป็นเกม นานแล้วแหละปีสองปีที่แล้วแหละแต่ว่าเกมมันเห็นว่าเกมมันแจกฟรีผมเลยอยากมาแบบมาเล่นให้ดูหน่อยแล้วกันว่ามาเล่นยังไงวิธีวิธีแบบทำฉากจบที่แท้จริงทำยังไงเนาะก็จะเล่นเป็นทีละ chapter แล้วกันมัน มันแบ่งบอสมาประมาณห้าตัวมั้งผมซื้อเกมนี้ไว้นานมากแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ก็คือเห็นมันแจกฟรีไงก็เลยนึกถึงนึกถึงมัน โอเคเราก็จะมา สอนหาวิธีฉากจบที่แท้จริงแล้วก็เล่นยังไงให้มันไม่ตายไม่ไม่ตายบ่อยอ่ะเออโอเคไหม เดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่เลยแล้วกันเนาะ new game นี่ผมเล่นรอบแรกนี่ห้าสิบเก้าปีแล้วจะตายหาแล้วเห็นไหมเล่นตั้งแต่ ธันวาวันที่สามสิบ เล่นตั้งแต่ก่อนมันแจกอีก มั้งประมาณนั้นแหละก็ ผมเล่นตรงนี้ต่อเลยแล้วกันนะเริ่มใหม่ที่นี้แหละอันนี้ผมไปซ้อมมานิดนึง เราก็จะ start new game เลย นี่ปานกลางแล้วกัน เราจะเล่นแบบเริ่มต้นเลย เล่นแบบมีฉากเปิดเลยละกันณที่แห่งหนึ่ง เมื่อกี้เห็นเงาใครหรือเปล่าครับน่ามีคนจริงๆด้วย แปดปีก่อน เราจะเล่นเป็นใครสักคนหนึ่งที่เหมือนจะมางัดบ้านเป็นโจร ชึบ อืม
What was that? What's going on? Who are you?
ใครก่อนดี
Who wants to go first?
ใครจะไปคนแรกเข้า มา
Leave him to me.
อืม ขออนุญาตโฟกัส ก็วิธีเล่นก็ง่ายๆครับสู้กับพวกลูกกระจอกก็หลบแล้วก็แพรี่บ่อยๆ ก็สบายละ อันนี้มันเริ่มต้นมันยังง่ายๆอยู่ จอยผมจะพังด้วยแหละมันเลยเล่นยากหน่อย ผมต้องปรับปุ่มโฟกัสมาไว้ตรงไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรวะปุ่มที่อะไรวะปุ่มสตาร์ทปุ่มอะไรผมก็จำไม่ได้ ไอ้ปุ่มเออ select อะ โอเค
I thought you said they'd put up a fight. They're barely breaking a sweat.
นึกว่าจะมีคนเก่งกว่า นี้ โคตรผิดหวังเลยวะ
Sweep the place. Nobody leaves.
เฝ้าไว้เดี๋ยวใครหนีไป
Sure.
แน่นอน เสียงเพลง ออกกังฟูชิฟู
Who the hell is that?
ใครวะเนาะ
Get him now!
อืมไม่ต้องไม่ต้องสืบ อืม
Yang!
แย่ง
How dare you set foot in here again?
แกไม่ควรอยู่ที่นี่
You should never have come back.
ไม่ควรกลับมาเลย ทำไมล่ะจ๊ะ นี่ อืม ไอตัวละครเราชื่อแยงนะ โอเคลง
Where is he?
เขาอยู่ไหน ไม่ตอบแต่พยักหน้า
Stop.
หยุด
Yang.
แย่ง
Of course.
แงอยู่แล้ว
You've gotten slow,
ช้าลงนะชิฟู
Sifu.
ท่านอาจารย์
You know why I'm here,
ท่านรู้ ว่าข้ามาทำไม
don't you? Just step aside.
อย่าขวาง
You were a mistake.
เจ้าคือข้อผิดพลาด
Uh, I should never have taught you.
อ่า ข้าไม่น่าสอนเจ้าเลย
Now you know too much.
ตอนนี้เจ้ารู้มากเกินไปแล้ว
By returning here tonight, you've given me a second chance.
ได้เวลาที่ข้า จะได้โอกาสรอบสองในการแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง ในการสอนเจ้า
This time I will do what I must.
เวลานี้ข้าจะทำให้มันถูกต้อง เชเช อาจารย์ อาจารย์ชีฟู โอ้ย อาจารย์โคตรตึง อุ้ย อาจารย์ตึงยัง โอ้ โคตรตึง แก่แต่เก๋า เฮ้อ
When I look into your eyes,
เวลาที่ข้ามองในตา เจ้า
I see nothing
ไม่เห็นอะไรเลย
but a frightened,
นอกจากเด็กที่โกรธเกรี้ยว
angry child.
อืม อุ้ยอาจารย์สวนด้วย ตัดขาอาจารย์ อืม เออ หมัดสุดท้ายจอด เรียบร้อย สงสัยโดนรุนแรง มันเดินไปเอาของไหม มีอะไรบางอย่างอยู่ในกล่องนำผ่านมาที่นี่
Show yourself.
โผล่หัวออกมา มันรู้ตัวนะว่าเราอยู่ในที่แอบ เชียดเค ในตามีแต่ความโกรธ สีแดงอย่างนี้ จัดการซะ เอ้ยมึงฆ่าเด็กลงจริงเหรอวะ เรียบร้อย แต่ว่า บักนี่มันไม่ตายนะ มันมีของ จากร้านเฮียฮง เออ Slow Cap ภูมิใจนำเสนอ ท่านพ่อ เรียบร้อย พ่อตายโกรธเกรี้ยว เขาได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ เพื่อล้างแค้นให้พ่อของเขา ฝึกแพรรี่ เข้าฆ่า Fajar ซะ มึงใช่ไหมปาดคอกู เสียง The Fighter ฆ่าชอนซะ The Artist คุโรกิ อืม เฮ้ย ฆ่า จิงเฟียงซะ โอ้โห ตบหัวโยกเลยเมื่อกี้ แย่ง ผู้นำ ทีฟู ไป เราไปเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลยครับ อืม เขาก็ฝึกจนเติบโต ปัจจุบัน มาดูเบาะแสกันก่อน อันนี้ไอชอน Fajar โอเค มันอยู่ที่ The Squad เราก็จะไปหามันคนแรก แต่ว่าเราจะทำให้มันจบอย่างถูกต้อง คือ คืออะไร เราไปดูกันว่าวิธีจบอย่างถูกต้องมันทำยังไง ผมจะเล่นไวหน่อย ตอนแรกๆในเกมนี้เนี่ยเล่นหัวร้อนมากเลยนะ มันเป็นเกมที่ต้องใช้ความอดทนในการฝึกฝน
Block the entrance to the warehouse. Need to find
มาทางนี้ Let's go.
Junkies. I don't think they'll be a problem.
อืม ฟาดซะ อืม
I can make it. Just need to run it.
อืม เฮ้ยยุ่งจังอ่ะ ยุ่งจัง ยุ่งจังอ่ะ ยุ่งจังอ่ะ อุ้ย ลืมดู อืม เมื่อกี้มีคนโทรมา เกือบตายแล้วกู สักครู่ เอ้าเฮียนี่ไม่ตายเหรอ ตอนนี้ก็สู้เสร็จก็หยิบอาวุธมาด้วย เพราะว่าด้านหน้าจะได้เจอศัตรูเยอะโคตรแต่ตรงนี้มันก็ชิลแหละ มันมีแต่พวกกระจอกโจมตีหนักมันจะทำให้ศัตรูสตันไง บางทีมันจะแบบอย่างเงี้ย เราจะน็อกดาวน์มันได้เร็วขึ้น อืมเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็ข้ามขานิดนึงไอ้มันจะมีบางตัวที่มัน ถ้าเกิดเราไปเคาน์เตอร์มันอะหรือแบบน็อกดาวน์มันอะมันจะโมโหแล้วแบบมันทำให้ศัตรูศัตรูมันแข็งแกร่งขึ้นอะโอ้โหแม่งมาพร้อมกันเลยว่ะอืม Achievement Unlock เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะแบบมันจะบล็อกเราดีขึ้นแล้วก็ตีเราแรงขึ้น เห็นไหมดูโอ้โหแม่งเฮ้ยอืมเกือบตายแล้วกูเห็นไหมตีโคตรแรงเลยเกือบตาย
Warehouse. I'm getting closer.
ที่กบดานใกล้ถึงแล้ว ก็ตรงนี้ก็ชิลหน่อยไอ้ตรงนี้มันจะยากตรงที่มันเยอะอุ้ยโอ้โหเผลอไปอัพเลือดไม่เป็นไรได้อยู่ป่าใส่เลยอืมทำไมคนไทยชอบเสือกเรื่องชาวบ้านอืม
Another killer.
โดดเอาฮึบสู้กับพี่บึก
Shame I have to throw you back through it.
อุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งจับทุ่มเลยเว้ย อืม แม่งก็ฟาดแรงเกินอ่ะ ทุ่มทีเลือดครึ่งหลอดเลย ตรงนี้ผมก็จะมีวิธีทริคเล็กๆน้อยๆ อืมโจมตีหนักใส่มันจบเลย ตรงนี้วิ่งไปเลย วิ่งมาแล้วก็โจมตีหนักใส่แค่นี้ อืม วิ่งกลับมาตรงนี้ จะมีของถ้าเราหยิบหรือเปล่า ไม่มี รัวหมัดใส่เจ๊ วิ่งมาตรงนี้นะจะมีท่อให้เรา เฮ้ย ทะลุกำแพงเลย ตึงเกิน มุมอับ หืมเมื่อกี้ทำอะไร เฮ้ยมาทีละคนไม่เป็นหรอเว้ย อ๋อที่นั้นโดนเพื่อนต่อย อืม ใช่ไหมเจ๊ เรียบร้อย ขับไฟร์ วิ่งมาตรงนี้
How the fuck you get in here?
ใครปล่อยมึงเข้ามาในนี้ กูมาเองอุ๊ย แล้วกูเอาของให้มันไง โอ้ย ไปก่อนเลยมึงตัวแรก ไม่ดรอปเว้ย แค่นั้นแหละ อาวุธอยู่ไหนวะ
These I can use.
เอ่อ นี้อัพเป็นโฟกัส จะได้ มีหลอดเพิ่มขึ้น ก็จะมีอาวุธอยู่ตรงนี้อยู่มั้งใช่ไหม ไม่มีหรอ จากนั้นเราก็วิ่งยาวมาตรงนี้ วิ่งตรงไปเลยนะครับ ตรงนี้วิ่งตรงมาแล้วจะมีตัวหนึ่งเดินขึ้นมาเราโจมตีหนักใส่มัน แค่นี้แหละ ก็วิ่งมาตรงนี้ โจมตีหนัก อืมแค่นั้นแหละ เดี๋ยวอาวุธขึ้นมา วิ่งอ้อมมาอีกรอบหนึ่ง มันจะทำให้เรา ได้ฟรีไปสามตัวตรงนี้ แล้วเราก็วิ่งลงไปเลย เราก็จะได้ฟรีอีกตัวหนึ่ง วิ่งกลับมาเก็บไม้ อืม โอ้ย ทำโดนเพื่อนตัวเอง เออ เจ๊ เจ๊แค่จะเกินไปละ เจ๊แค่เกินไปแล้วนะ เจ๊ เจ๊ อุ้ย กาแตกเอี้ย ชิบหาย หมดละ จากนั้นเราก็หยิบอาวุธขึ้นมา วิ่งเข้าไปเลย วิ่งตรงไปเลย แล้วก็วิ่งไป อย่างนี้ เทคดาวมัน เทคดาวตัวที่สอง แค่นี้แหละ ตรงนี้ผ่านได้ค่อนข้าง ง่าย วิ่งยาวเลย สู้กับบอสเราต้องบล็อกบ่อยๆ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น Receive the high score base ไม่ชัวร์ เอาไปละ ใครรู้ว่ามันคืออะไรก็ไปบอกได้ได้ด้วย ผมก็ไม่ชัวร์ว่ะ แล้วคนเล่นดีๆเขาเล่นไปนี่ไม่เจ็บตัวนะ แต่ผม เพิ่งกลับมาเล่นไง มา ตัวแรก อยู่ในดงสมุนไพร เชี่ย แม่ง มีพลัง มันรู้ว่าเรามา เราต้องบล็อกบ่อยๆนะ ถ้าเราอยากจะ ได้ฉากจบที่แท้จริงอะ บล็อกแล้วก็ แล้วก็ฟาด จริงๆก็เฟสสองก็ได้แหละ แต่ว่า เฟสหนึ่งก็ทำได้เหมือนกัน รัวหมัดซะ อืม นี่แหละ เฟสที่มันจะยากคือเฟสสอง เสียงเพลงมันหายไปไหนวะไอ้เหี้ยมีแต่เสียงเอฟเฟกต์ ก็คือ เราต้องหยิบไม้มาบ่อยๆนะเฟสนี้เพราะว่ามันมีดค่อนข้าง มีดแม่งโคตรแรงไอ้เหี้ย บอกเลย มีดแม่งแรงเวอร์ รอบเดียวคือครึ่งหลอดอะ แล้วเราต้องเก็บเลือดไว้ไงตรงนี้ก็วิ่งออกมาขวาตรงนี้มาเก็บไม้ตรงนี้ก่อน เนี่ยเห็นไหม อันนี้ เราก็สวนด้วยตีโจมตีแรง พยายามอย่าตีเขานะเรากันเอาแพ้เดียว ถ้าเราอยากได้ฉากจบ ที่แท้จริง โอ้ย ยังจะโดนอีกนะ โอ้โหนี่ตายคือปล่อยแม่งเหอะช่างเหอะเหี้ย คือผมมาสาธิตแล้วกัน อย่าให้เกินสามสิบก็พอรอบนี้ เราก็ปล่อย อย่าตีนะ กาแตกเลยเว้ย ถ้าใครหลบเก่งๆก็เลือดไม่ลดอ่ะ เนี่ยเราก็สเปร์ไปฮะ ไว้ชีวิตไป นะครับ ก็จะเป็นว่าเราไม่ได้ฆ่า อันนี้ผมทำยี่สิบไม่ได้ว่ะ รอบหน้าแล้วกัน มัวแต่คิดว่าแบบทำยังไงให้ตัวเอง ไม่ลงมือฆ่าไอเวนี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เราก็จะไว้ชีวิตเป็นหนึ่ง อาชีพเป็นอันล็อกด้วย อันนี้ผมไม่เคยทำไง แล้วแม่งขึ้นรอบแรกด้วย ชิล ก็ประมาณนี้สำหรับ part แรกแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมไปเล่นอีกรอบหนึ่งให้อายุมันยี่สิบแล้วกัน แล้วก็ไว้ชีวิตมันด้วย โอเค เจอกันนะครับผม